คาถาเมตตาค้าขายดีคนรักคนหลงนิยมชมชอบ ใช้ร่วมกับจี้จูนพลัง มวลสารพระสมเด็จ ขอให้ทุกคนน้อมจิตน้อมใจระลึกนึกถึงบรมครูปู่ฤาษีสามพระองค์ ผู้สร้างพระซุ้มกออันโด่งดัง กับประโยคที่ว่ามีกูแล้วไม่จน และสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนำมวลสารของพระซุ้มกอมาสร้างเป็นพระสมเด็จ อันเลื่องชื่อลือชาในทุกๆมิติ และท่านมาสเตอร์ของเราได้นำมวลสารของพระสมเด็จที่มีมวลสารของพระซุ้มกอมาสร้างเป็นจี้จูนพลังจักรวาล มวลสารพระสมเด็จ หลายๆท่านได้ครอบครอง ใครที่ยังไม่ได้ครอบครองก็เชื่อมจิตมา จิตเชื่อมจิตพลังเชื่อมพลัง ท่องคาถานี้พร้อมๆกัน ตั้งนะโมสามจบเจ้าค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมละเพปุตัง ธนะกาโมละเพทนัง อิทธิกาเยกายะยายะเทวานัง ปิยะตังสุตวา อิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ พุทธังสรณังคฉามิ ธัมมังสรณังคฉามิ สังฆังสรณังคฉามิ นะเมตตา โมกรุณา พุทธปานี ทายินดี ยะเอ็นดู นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะพะกะสะ มะอะอุ ชินะปัญจเลติ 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 สาธุ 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 เหล่าอเวนเจอร์ไทยแลนด์น้อมเชื่อมพลังถวายพลัง กับทุกๆมวลมหาพลังงานเดิมแท้ทุกๆมิติเจ้าค่ะ